เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเซ็ตรถให้พร้อมเข้าป่าครับเนี่ยทุกคนดูดิมันอันกระจิตเดียวเองอะพวกล้อ motard ชุดล้อ motard นะผมจะขึ้นใหม่อีกคู่นึงเลยนะครับเอาไว้สลับกันก็เลยมาใส่ของแต่งกันดีกว่านะครับผมไหนๆก็มนุษย์เมียก็ไม่อยู่ด้วย ตกใจ เวียน โอเคสวัสดีครับขอโทษทำให้ตกใจครับวันนี้เดี๋ยวผมจะไป นี่ แน่นอนครับวันนี้แฟนไม่อยู่เราต้องไปแต่งของแต่งกันนะครับผม เดี๋ยวขอเก็บกันนะไม่เมื่อกี้ตกใจหมดเลย เราจะไปใส่ให้ น้อง WR นะครับค่อยๆเติมครับผมจะชอบเก็บสีน้ำเงินนะตอนนี้จริงๆวันนี้ผมอยากจะเอาน้องออกไปขับเล่นมากเลย แต่ฝนตกทั้งวันเลยครับ ตอนนี้ก็ ยังพอ มีบ้างเล็กน้อยนะอย่าเยอะนะ นิดนึงนิดนึง เดี๋ยวก่อนนะขอเก็บรถก่อน เพราะว่าไม่มีที่จอดจริงครับทุกคน โคตรเซ็งเลยตอนนี้ เดี๋ยวช่างจะมาทำอีกวันสองวันนี้แหละครับเริ่มทำ อุ๊ยอุ๊ยปีกใหญ่ ใส่เหมือนเลสซิ่งอยู่นะขับรถยนต์แล้วใส่หมวกกันน็อกนี่ วันนี้เดี๋ยวผมจะ test หมวกด้วยครับทุกคนอย่าชนน้องหลามด้วย ห้ามชนน้องหลามด้วย เซ็นเซอร์ใช้ได้ไหมเนี่ย พังปะเนี่ย เพราะตอนนี้จอดรถได้เบียดหน่อยนะครับทุกคนดูดิ จอดรถได้เบียดหน่อย วันนี้ห่างอยู่คือเว้นน้องหลามยังไม่มีที่จอดเลยครับแล้วก็ WR ต้องไปจอดข้างในเนี่ยต้องมาจอดซ้อนกันแบบ เดี๋ยวเราวันนี้จะขอเทสทั้งมุมกล้องแล้วก็เสียงด้วยครับผมพอดีไมค์ผมทำไอ้นั่นหายอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะไอตัวฟองน้ำอ่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเซ็ตรถให้พร้อมเข้าป่าครับเนี่ยทุกคนดูดิมันอันกระจิตเดียวเองอ่ะจริงๆมันต้องกว้างกว่านี้เว้ยมันต้องแบบ กว้างกว่านี้อันนี้มันอันกระจิตหนึ่งกับอันนี้ดูนะมันจะชนอยู่แล้วครับ ก็เลยว่าเดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนนะฮะ แต่หมวกวิบากนี่ผมยังไม่รู้วิธีจะซ่อนไมค์ยังไงไม่ให้เวลาถ้าขับเร็วๆลมมันจะเสียงมันจะดังนะครับผม กับคันนี้ที่น้องๆถามว่าเห็นพี่ว่าจะทำ motard ด้วยใช่ไหมคือใช่ครับตอนนี้ผมฝากน้าที่กรุงเทพนะครับสั่งของ พวกล้อ motard ชุดล้อ motard นะผมจะขึ้นใหม่อีกคู่นึงเลยนะครับเอาไว้สลับกัน เอาไว้สลับกันเลยนะครับผม เพราะว่าถ้าเรามานั่งเปลี่ยนดุมไปเรื่อยมันโอ้โห ต้องมาตัดทิ้งหรือมาถอดอะไรนะมาเปลี่ยน โอ้โหน้ำท่วมไป อันนี้จริงๆยางนี้ไม่สมควรกับการขับบนถนนนะครับผมมันเปลืองครับไม่ใช่อะไร แล้วยางหน้าผมใช้แพงด้วยสิใช้ของดันลอปอ่ะ MX 33อ่ะใช่ปะถ้าเรียกไม่ผิดนะ เส้นหน้านี่2,000 2,200อ่ะ ข้างหลังนี่เราใช้ของดูโรนะครับประมาณพันนิดๆจริงๆยางหลังมันต้องแพงกว่าไงแต่อันนี้เราใช้ของถูกกว่าครับดูโรมันดอกหนา ใช้ทนนานครับ แต่ยางหน้าเราไม่ค่อยเปลี่ยนบ่อยอยู่ละ วันนี้เรา ขี้เกียจขนไง พูดถึงล้อ motard โหแต่ตอนนี้ใครมันปั่นราคาล้อ motard วะทุกคน โคตรแพงอะ แค่ล้อผมมันเป็นราคาล้อพร้อมทำสีนะครับสเปคตอนนี้มันอยู่ประมาณ 7,000 อะ เดี๋ยวผมต้องข้าม กลับรถก่อนนะ กลับรถแบบสวิสวาร์นะเพราะว่ารถเราไม่มีไฟเลี้ยวนะครับเราออกไปแล้ว เราต้องทำการแบบขอทางเขาไปเรื่อยนะ ว่าไงแซม เรียกตามพี่เลทำไมพี่เลถึงเรียกหมาแซมวะ ผมก็เรียกตามไปเรื่อยนะเสียงนึกว่าอะไรนะมันเป็นเสียงยางที่เอามาวิ่งถนนมันเป็นเงี้ยเพราะยางมันเป็นร่องเวลาลมมันลู่ผ่านยางมันจะเสียงว่า ดูดิ ฟังดิ วัยรุ่นเมกาใช่ปะ โหล่อดีดราคากันขึ้นเลยอะตอนแรก ล้อ RCB มั้งที่แกจะทำให้ผมนะครับแต่เอาไปทำสีด้วยเป็นสีแนววัยรุ่นเมกาหน่อย แต่ไอนี่มันพับไม่ได้ครับทุกคน ผม แต่ข้างเนี้ยข้างนี้คือมาจากศูนย์นะเนี่ยอันนี้คือเดิมๆมามันพับได้อยู่แล้ว งบของอุ้ยตำรวจ พูดไม่ออกเลยกู มาดูงบที่ตอนนี้ผมตั้งไว้ล้อ motard ของผมมันจะอยู่ที่ประมาณ 15,000 ครับหมื่นกลางๆถึงหมื่นปลายๆฮะเพราะเดี๋ยวยางที่ผมจะใช้น่าจะเป็นยางสนาม ยางเหมือนกึ่ง slick อะมันก็ไม่เชิงก็ถ้าเรียกของไดโบก็น่าจะเป็น SC อะไม่ใช่เอ้ย SP ใช้ทั้งถนนทั้งสนามนะครับ มันจะหนึบหนึบหน่อยมันจะได้หนึบหน่อยนะฮะเวลาเทโค้งแต่คราวนี้ผมยังไม่ชัวร์เรื่องโช้คครับว่า โช้คมันจะไหวหรือเปล่านะครับเพราะว่าโช้คนี้มันสำหรับป่านะ มันจะนุ่มนะ เนี่ยผมจะไม่ค่อยจะแทรกเขาหรอกเพราะว่าเราแฮนด์มันกว้างไงเสี่ยวเขาเบียดแล้วเราก็จะไปโบ๊ะกับไปอีกรถข้างๆข้างซ้ายด้วยเนี่ย แล้วไปพี่ขับชาร์จอย่างวะเฮ้ย โอเคครับนี่ก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนะครับผมมันก็จะแปลกๆตานี่ไอ้นี่มันฝืดนะครับเดี๋ยวต้อง เขาเรียกว่า เนี่ยฝืดจัด แต่ข้างนี้มันได้นะ ต้องไปเจียบ้างครับแต่ก็ใส่กะว่าก็เดี๋ยวพอล้มบ่อยๆครับมันก็จะได้ใช้บ่อยเองอะอุ๊ยอุ๊ยโคตรแหลมอะ แม่งโคตรคมอะ ไอ้นี่มันโคตรคมอะเอามือจับไม่ไหวเลยคมเกิน นี่ครับมาดูการแปลงเครื่องสุดยอดครับมันทุกอย่างที่เอามาตอนนี้ไม่ใช่ของตรงรุ่นเลยนะทุกคน นี่ แปลกไหมปกติมันต้องอยู่ข้างในไงแต่พออยู่ข้างในแล้วมันกำแล้วมันก็ชนไงนี่แหละเราก็ต้องเอาออกมาข้างนอกนะครับผม <laughs> เป็นวิธีการแก้ไปในตัวนะครับผม โอเคครับผม ในอันนี้ก็ต้องขอบคุณเฮียเบ้เราด้วยครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะไปออกทริปกันวันอาทิตย์นี้นะ ได้ออกทริปป่าครั้งแรกของเจ้า WR นะครับไม่รู้จะเป็นไงจะไปกิ้งอีกกี่หลุมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมที่มาเปลี่ยนเนี่ยเพราะว่ามันสั้นนะอีกอันหนึ่งมันยาวเกินไปเวลาอย่างข้างเนี้ยเรากำ2นิ้วพอไงมันจะได้ไม่หนีบนิ้วเรามากนะครับอย่างโก้ครับและอันนี้ก็นี่ที่เหยียบมันกว้างขึ้นเป็นไงแล้ว แจ่มแมวฝนตกทั้งวันเลยครับวันนี้อดไปเล่นรถเลย คัดดีคัดดีไม่ดีต้องดูตอนออกรถใช่ไหม เฮ้ยเหมือนเปลี่ยนคันละดีขึ้นเหรอเปลี่ยนคันละดีขึ้นเหรอ <laughs> ไม่เกี่ยว โหแต่คัดมันนั่นเว้ย โหคัดเกียร์หนึ่งมันนั่นมากเลย น่าจะต้องตั้งคัดนะ
ตั้งมาเป็นไง
เหมือนจะอยู่ริมนู่นเลยกว่าจะออกกว่าจะไหล ลึกเกินไปปะเขาเรียกอะไร คัดลึกไปหน่อยปะ แดมอย่างนี้แหละครับโอเค พอครับแจ่มเลยเฮียเบ้จะเป็นช่างของเราเองนะครับ <laughs> เฮียเบ้อย่าเอาอะไรมาให้กูปวดหัวใช่ไหม โอเคฮะอันนี้เราก็เซ็ตรถเป็นที่เรียบร้อยก็คือลองเอาไปใช้ก่อนนะแต่อุ้ยรู้สึกยืนโอเคมากเลยรู้สึกโอเคมากเลยกับ รู้สึกเหนียวนะ รู้สึกเหนียวนะ มั่นคงกว่าเดิมโอเคครับแล้วเดี๋ยวเราไปลองดู feel นะครับวันนี้เราไม่อดไปเล่นนะเนี่ยฝนยังตกเลยทุกคน ยังตกเลย ก็เลยมาใส่ของแต่งกันดีกว่านะครับผมไหนๆก็มนุษย์เมียก็มาอยู่ด้วย อย่างแจ่มอะอย่างแจ่มครับแล้วเดี๋ยวเจอกันครับผมวันนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไปด้วยครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะฮะ